อีกหนึ่งเมนูของพี่น้องชาวพม่าค่ะทุกคน คือฝนไปดูช่องของเจ๊ก้อยสวยแซ่บมาค่ะ สามีเขาเป็นชาวพม่า แล้วคือน่ารักดีค่ะ สามีเขาชอบทำกับข้าวเมนูพม่าให้กับเจ๊ก้อยกินด้วย มีเมนูน่ากินหลายเมนูเลยค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือแกงไก่พม่าค่ะทุกคน มันดูทำไม่ยากดี เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันค่ะ เริ่มจากตำพริกแห้งก่อนเลย แต่ถ้าใครมีพริกป่นฝนว่ามันก็น่าจะเอามาแทนกันได้นะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมกับหอมแดงลงไป ฝนใช้เป็นหอมแขกนะคะทุกคน จากที่ฝนดูมาส่วนใหญ่แล้วเมนูพม่านี่จะขาดหอมแดงไม่ได้เลยนะคะ โขลกทุกอย่างให้เข้ากันค่ะทุกคน ละเอียดประมาณนี้ก็พอแล้วค่ะ ตั้งพักไว้ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวเราไปเตรียมมันฝรั่งกันก่อนค่ะ หั่นฝรั่งเป็นชิ้นพอดีคำตามชอบเลยค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าฝนชอบหั่นแบบนี้ทุกคนไม่รู้ทำไม <laughs> ตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วใส่เครื่องแกงที่โขลกไว้ลงไปเลยค่ะ ผัดจนกว่าเครื่องแกงจะหอมฟุ้งเลยนะคะ ทุกคน แล้วเราถึงจะใส่ไก่ลงไปค่ะ ผัดจนเครื่องแกงเข้าเนื้อไก่ดีเลยนะคะ พอไก่เริ่มสุกเดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไปค่ะทุกคนค่ะ เติมน้ำลงไปจนท่วมไก่นะคะ แล้วเราก็ปิดฝาทิ้งไว้ประมาณสัก 15 นาทีค่ะ ครบเวลาแล้วเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันค่ะ แล้วคือเขาปรุงแค่รสดีผงชูรสน้ำปลาเกลือแค่นั้นเลยทุกคนค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้งนะคะ แล้วก็ใส่มันฝรั่งลงไปค่ะ กระจายกระจายให้ทั่วปิดฝาอีกครั้งหนึ่งทิ้งไว้ประมาณอีก 10 นาทีมันฝรั่งก็จะสุกแล้วก็น่ากินมากๆทุกคน และนี่ค่ะ แกงไก่พม่าของเราในวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนน่ากินมาก จะบอกว่าฝนลองชิมแล้วคือมันฝรั่งเปื่อยนุ่มน้ำแกงคือเข้าเนื้อสุดๆรสชาติเข้มข้นสรุปคืออร่อยจริงค่ะ ทุกคนลองไปทำมื้อนี้มีเบิ้ลแน่นอนเลยค่ะ ขอตัวไปกินข้าวกันนะคะ